มีพลานามัยที่สมบูรณ์ มีความสามัคคี มีระเบียบวินัย และมีน้ำใจนักกีฬา ซึ่งจะทำให้ทุกๆคนเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพต่อไปในอนาคต ขอขอบคุณคณะกรรมการที่จัดการแข่งขัน เจ้าหน้าที่นักกีฬา ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้การแข่งขันในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอปิดการแข่งขันกีฬาสี ประจำปีการศึกษา 2566 ไทNiyomsongkroh School ณ บัดนี้
เอานะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นการชักธงลงนะครับนักกีฬาทั้งหมด ขวา หัน นักกีฬาทั้งหมดยืนขึ้นนะครับสแตนด้วยนะครับ ขออนุญาตให้สัญญาณนะครับ วงโยธวาทิตพร้อมหรือยัง โอเคนะครับ วงโยธวาทิตเพลงพร้อมครับ เอาลงเลยครับลงมาเลย หนึ่งกีฬาสีโอเคนะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ และโอกาสนี้นะครับขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมล้อมวงกันนะครับเราจะร้องเพลงสามัคคีชุมนุมกันเป็นลำดับไปล้อมวงจับมือกันนะครับจับมือกันเป็นวงกลม นะครับจับมือกันนะครับนักกีฬาที่อยู่บนสแตนนะครับลงมาได้เลย ต่อไป
มือขวาทับมือซ้ายนะคะ
นะครับ
ในสีของตนเอง
ขอเชิญท่านผอ.ด้วยนะครับเชิญท่านรองด้วยนะครับ เด็กๆนะครับรวมวงกันได้เลยนะครับจับมือกันเป็นวงได้เลยครับ
จับมือในสีของตัวเองนะคะมือขวาทับมือซ้ายค่ะ
เอาละครับจับมือต่อๆกันไปนะครับเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะของเรานะครับ เดี๋ยวปีนี้นะครับ วงโยธวาทิตของคุณน้องจะทำการบรรเลงเพลงสามัคคีชุมนุมให้ ถูกต้องไหมครับพร้อมแน่นอนคุณโน้ตอยู่ไหนเนี่ยยังไม่เห็นหน้าคุณโน้ตเลย <laughs> บอกอยู่ข้างในนี่เองถือว่า <laughs> มีแอบนะเนี่ยเราเนี่ย อ้าวเชิญนักกีฬามาต่อนี่ครับต่อกันได้เลยมา เดินมาเลยครับเดินมาเลยเดินมาเลย ต่อกันเลยครับต่อกันเลยต่อกันเลย ทางนู้นนะครับต่อกันให้หมดเลยนะครับทุกคนเป็นไปได้เราอยากจะให้มีภาพในการต่อมือกันทุกคนนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะครับเป็นนักกีฬา
ตรงนี้ต่อกันลูก
ในโรงเรียน Thai Niyomsongkroh ด้วยกันทั้งหมดเลยเราได้ร่วมทำกิจกรรมกีฬาสี
ตรงนี้มาต่อกัน ตรงนี้มาต่อกันนี่
ของปีนี้โดยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับขั้นตอนก่อนสุดท้ายจริงๆนะครับจะเป็นการ
เขาต่อกันนี่ไปวงใหญ่
ร้องเพลงสามัคคีชุมนุมนะครับเพื่อเป็นการแสดง พลัง
อันนี้เธอมานี่เลยนี่เธอมานี่เธอไป
ในการ จบของเรานะครับ
ต่อสีชมพู นู่นไปต่อนู่น
สีเหลืองสีเหลืองเป็นไงบ้างต่อได้ไหมสีฟ้า
ตรงนี้ถอยตรงนี้ถอยตรงนี้ถอยหลังถอยหลังดึงจับมือกันนู่น จับมือกันจับ
มาเลยมาเลยมาเลย
ดึงมาลูก โอ้ยเหลือสีฟ้าอีก เหลือสีฟ้าอีกเอาสีเหลืองขยับมา
เอามาทางนี้ครับต่อสีเหลืองได้เลยมาต่อกันต่อกัน ต่อกันเลยครับต่อกันเลย โอเค เอาถามจับใคร ไม่มีใครจับก็มาจับกับผมก็ได้ครับ อ๋อ โอเค ผมพร้อมเสมอ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับโอเคนะ อ้าว ขอเสียงเพลงสามัคคีชุมนุมครับคุณโน้ต
จับมือจับมือ
พวกเรา เข้ามาชุม ตั้งอกใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสำราญเรื่องอยู่ทุกผู้ทุกงาน อันความกลม เกลียวตั้งเป็นใจเดียวและศักดิ์ศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
เอาคุณจับใครไม่มีใครจับก็มาจับกับผมก็ได้ครับอ๋อ ผมพร้อมเสร็จสมได้ด้วยสา ที่นัก ก็จะเบาคลายที่อันตรายก็ขจัด ปัดขวางสนอง ระเบิด จากกาเตาเวที สาขา อันความกลม เกลียวดังเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่ง ใจ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับขอบพระคุณมาก เดี๋ยวมีเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับในตอนจบอีกหนึ่งเพลง นักเรียนป .6 นะครับ รออยู่บอกให้อยู่ตรงอัฒจันทร์ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วยกันเก็บข้าวเก็บของด้วยนะครับสำหรับนักเรียนป .6 อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ